สวัสดีครับมาพบกับนัทฟอสไนครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะครับมาวิเคราะห์ฟุตบอลให้ฟังกันวันนี้ก็จะเอาให้เน้นๆเลยครับเซเรียอากับลาลิก้าสเปนอย่างละ 1 วิชาแล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับช่องนี้ของทางนัทฟอสไนน์ไว้ด้วยนะครับผมนะสำหรับวิชาแรกของเรานะครับผมก็พาไปที่อิตาลีกันก่อนครับกับรายการฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาในคืนวันจันทร์แล้วกันหรือว่า Monday Night นะครับสำหรับทางด้านของเจนัวที่จะเจอกับทางด้านของเวเนเซียในตอนนี้ครับผลงานของพวกเขาครับต้องบอกว่าค่อนข้างจะแตกต่างกันเลยครับเจนัวนะครับผลงานก่อนหน้านี้ยังถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับผมโดยแบ่งเป็น 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยมีหลุดแพ้ไป 2 เสมอ 1 แต่ว่าก็มีชนะให้เห็นถึง 2 เกมแล้วกันเกมล่าสุดครับเพิ่งจะไปเจ้ากับโตริโนมาครับวันนี้จะได้เฝ้าบ้านอีกครั้งหนึ่งในการรับมือกับทางด้านของเวเนเซียนะครับสำหรับสถิติการเฝ้าบ้าน 2 ผลล่าสุดทางด้านของเจ้าเจนัวก็ทำได้ดีด้วยกันนะครับส่วนเวเนเซียในตอนนี้ใช้คำว่าย่ำแย่ได้เลยครับเราเกือบ 7-8 เกมแล้วที่เขาไม่สามารถชนะใครได้เลยครับโดยแบ่งเป็นทั้งเสมอและแพ้นะครับจะหนักไปทางด้านของการแพ้มากกว่าด้วยซ้ำครับส่วนสถิติในการที่เขาต้องออกไปเล่นนอกบ้านนะครับบอกได้เลยว่าแพ้มากกว่าเสมอด้วยครับก็ตีเป็นว่า5หนหลังสุดเนี่ยแพ้ไป 3 เสมอ 2 เกมแล้วกันสำหรับในเรื่องของตัวผู้เล่นและความพร้อมวันนี้ครับค่อนข้างที่จะพร้อมทุกทั้งคู่นะครับผมนะสำหรับทางด้านของเจนัววันนี้ก็ต้องเน้นเพื่อเอา3คะแนนเป็นอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยๆครับวันนี้มาเจอกับคู่แข่งที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากรวมถึงนะครับผมทางเวเนเซียถึงแม้ว่าต้องการแต้มแต่ก็ดูแล้วครับน่าจะรอดยากนะครับในตอนนี้สุดท้ายท้ายสุดผมยังคิดว่าเจนัวน่าจะผ่านไปได้แบบสบายๆแล้วกันนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับกับศึกฟุตบอลลาลีก้าสเปนนะครับผมในช่วงเวลานะครับตี 3นะครับผมนะบอกได้เลยว่าคู่นี้ก็น่าสนใจครับบาร์เซโลนาครับที่จะเจอกับราโยบาเยกาโนครับถือว่าเป็นเกมใหญ่เหมือนกันครับบาร์ซ่าเนี่ยที่3นะราโยที่ 6 แล้วกันสำหรับบาร์ซ่าวันนี้นะครับต้องบอกว่าผลงานของเขานะค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยแล้วกันนะครับ 5-6 เกมหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าชนะนะผมไปมากถึง 5 เกมครับเสมอ 2 เกมแล้วกันนะครับถือว่าตอนนี้ยอดเยี่ยมมากๆเกมล่าสุดก็ไปจัดการทางด้านของเซบีย่ามาได้ถึงถิ่นเลยครับ4-1ด้วยกันนะครับสำหรับทางด้านของผู้มาเยือนอย่างราโยบาเยกาโนก็ยังถือว่าใช้ได้เช่นเดียวกันครับ5หนหลังสุดเนี่ยครับชนะติดกันมาแล้ว3เกมมีหลุดเสมอ1แล้วก็แพ้1เกมด้วยกันนะครับถือว่าผลงานในปีนี้ดีทั้งคู่เลยนะสำหรับในเรื่องความสำคัญเลยผมยังมองว่าบาร์ซ่าตอนนี้นะครับตามหลังทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยเพียงแค่นะครับผมนะ3คะแนนเท่านั้นถ้าวันนี้นะครับผมเก็บ3คะแนนเพิ่มได้ผมบอกได้เลยว่าทำแต้มเทียบเท่าลุ้นแชมป์กันสนุกแล้วครับสำหรับบาร์เซโลนาสำหรับความพร้อมของทั้ง2ทีมก็ค่อนข้างจะพร้อมนะครับยังขาดผู้เล่นบางรายเท่านั้นครับบาร์ซ่าขาดเฟมินโลเปสมาร์คเบอร์โนนะครับแล้วก็อันเดรแตสเตเกนนะครับส่วนทางด้านของราโยบาเยกาโนนะครับแน่นอนว่าไม่มีเซร์กิโอคาเมโลนอกนั้นอยู่กันครบเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ยังคงมองว่าบาร์เซโลนายังคงแข็งแกร่งกว่าราโยบาเยกาโนนะครับทั่วแผ่นเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟอร์มการเล่นก็ดีหรือว่าจะเป็นเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองด้วยตัวสำรองก็ยังคงมีชื่อของเฟอร์รานตอเรสที่ช่วงหลังแล้วลงมามักทำประตูได้ด้วยครับยังไม่รวมตัวจริงอย่างพวกราฟินยาเลวานดอฟสกี้นะครับผมและก็ทางด้านของยามีนลามาด้วยนะครับสำหรับทางด้านของราโยบาเยกาโนก็จะมีเจ้าเดสปูโตนะครับเป็นตัวความหวังแล้วกันถึงแม้ว่าวันที่ผ่านมาราโยจะเล่นได้ดีครับไม่ว่าจะเย่าหรือเยือนแต่ผมคิดว่านะครับการมาเจอบาร์เซโลนาในตอนที่กำลังมั่นใจแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีแน่ และก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับผมยังรู้สึกว่าบาร์ซ่าน่าจะผ่านไปได้สบายๆครับในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็นี่คือ 2 วิชาที่ใส่กิ๊กละกันนะครับผมนะทางเจนัวและบาร์เซโลนาเจ้าบ้านทั้งคู่เลยละกันนะครับถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันนะครับในวันต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากที่มารอฟังครับแล้วเจอกันครับ